นี่ตรงชั้น 2 มุมนี้นะฮะ เห็นโอ้สร้างเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะฮะ เอามุมนี้ก่อนนะฮะ มุมเดิมนะฮะ นี่ที่มาวันนี้ก็ได้ยินว่าสารปรับสภาพดินก็ใช้แต่กับขนุนกับอย่างอื่นกับกล้วยกับมะนาวมะละกอ มะละกอก็น่าจะยังไม่ได้ใช้นะฮะ ทุเรียนก็ยังไม่ได้ใช้ก็เลยมาชวนเพื่อนใส่หน่อยรีบใส่หน่อยจะได้รีบเห็นนะครับ น่ามาขอกางเต็นท์นอนจังครับ เดิมเป็นสวนมะละกอนะฮะ เจอโควิดก็เลยเปลี่ยนมาเป็นขนุนทุเรียนแล้วก็กระท่อมนะฮะ ก็มีกล้วยแซมนะครับ ก็ใช้สารปรับสภาพดินร่วมกับปุ๋ยตัวอื่นด้วยนะครับ แต่ได้ยินว่าทุเรียนยังไม่ได้ใช้นะฮะ ก็เลยมาขอให้อย่างน้อยๆก็ลองดูหน่อยฮะสัก10ต้นครับพรุ่งนี้ครับ เพราะว่าใช้กับที่อื่นเห็นผลทันทีนะฮะ แล้วก็เป็นร้อยๆต้นก็เห็นผลเหมือนกันหมดครับ อย่างที่ได้ลงให้ดูของทุเรียนเชฟแสงนะฮะ ครับทุเรียนที่สวนเกษตรทองนะครับ ส่วนมากเป็นมูซังคิงนะฮะ เกือบปีหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่เคยให้สารปรับสภาพดินนะครับ ที่นี่ครับ ก็จะให้ลองใช้ดูนะครับ ว่าที่อื่นเขาใช้ได้ผลทุกที่นะฮะ ที่นี่ยังไม่ใช้เลยครับ ครับมะละกอนี้งามแล้วนะฮะครับที่นี่สวนเกษตรทองนะครับ ปลูกแบบสองต้นตัวนี้ ตะกี้ก็จากที่ไม่เคยคิดว่าสิปลูกทุเรียนก็เริ่มเปลี่ยนใจแล้ว <laughs> เอาไปมาสั่งมาเกือบ30-40ต้นแล้ว นี่มะนาวนี่ก็ใส่เด้อใส่อยู่บ่นี่ใส่บ่หมากเต็มแล้วนะ บักมี่นี่ได้การบาดนี้บักมี่นี่เป็นหน่วยแล้วบาดนี้ นี่ครับขนุนครับ 2 ปีแล้ว 2 ปี 2 ปีกว่าๆ คอกกวางนะฮะ ตอนนี้พัฒนาแล้วนะฮะ มันออกไปหากินข้างนอกนะฮะ สวน ถึงเวลามันก็กลับมาเข้าคอกนะฮะ เห็นบอกว่ามันออกไปมันก็เอาเขาไปชนไปสีต้นไม้อยู่นะฮะ คงเหมือนควายเหมือนวัวแหละครับ สวนขนุนกับกล้วยพวกนี้ใช้สารปรับสภาพดินนะฮะ ร่วมกับปุ๋ยอย่างอื่นฮะ อายุ 2 ปีเศษๆนะครับ นี่ฮะ มีโซนที่ปลูกก่อนด้านนู้นก็ให้ลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ตัดทิ้งเพราะว่ายังไม่ได้อายุ เขาบอกว่าต้อง 4 ปี ก็คงไม่ถึง 4 ปีก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วฮะ ตามสัญญาว่า 4 ปีถึงจะให้ตัดฮะ เจอแล้วนะครับ ฝูงกวางฮะ ปล่อยออกมาหากินอยู่แถวนี้นะครับ คงมานอนเฝ้าขนุนนะฮะ ไอ้ตัวนี้ นี่ฮะ วิ่งมาเลยครับ โยนขนุนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวต้องให้เพิ่มอีกแล้วครับ โอ้ ไม่พอเลย เอา เดี๋ยวเพิ่มให้อีก โอ้ ตอนนี้ผู้ดูแลต้องตามหาเขานะฮะ เพราะว่าเห็นบางตัวเขามันหายไปนะฮะ ทีนี้ไม่รู้ไปถอดทิ้งไว้ที่ไหนนี่
ตัวนี้
<laughs> โอ้ ไอ้นี่มัน โอ้ งอกมาใหม่ก็เป็นเขาอ่อนอยู่นะฮะนี่
ตัวนี้เห็นแล้วครับ
ตอนนี้เห็นแล้ว เจอแล้ว
เหลือตัวนี้ที่ยังไม่เห็น
ตัวนี้ยังหาเขาไม่เจอ
ยังมีอีกตัวครับที่หลุดไปแล้ว เขากำลังเริ่มออก
อีกสองตัว ตัวนั้นก็ ตัวนี้ก็งอกใหม่ที่นี่ ตัวน้อย
ตัวนี้งอกใหม่ แต่ว่ามันเป็นเขาแรกครับ
โอ้ เขาแรก ตัวนี้เขาแรก
เขาแรก ถ้ามัน
เหลืออีก
โตมันก็จะเป็น
เหลืออีกสองเขายังไม่เจอ
ครับ ประมาณนั้นครับ
ไม่รู้จะไปถอดทิ้งไว้ที่ไหน <laughs> ออกลูกการขยายพันธุ์มันนี่เร็วอยู่บ่นี่
อันนี้นะครับ
ที่เฮาเลี้ยงมานี่ การเพิ่มของฝูงนี่มันเร็ว ถือว่าเร็วอยู่บ่นี่ หรือว่า
ที่เพิ่นเอามาเนาะครับเนาะ ตัวที่มันออกลูกแล้วนี่ คือมันออกลูกอีก ผมบ่รู้ว่ามันได้ลูกปีละโตบ่ แต่ว่าแม่ที่เอามานะ มันให้ลูกสองตัวแล้ว
อ๋อ
แม่
แม่แรกที่เอามา
ครับผม มันให้ลูก
ให้ลูกสองตัวแล้ว แต่ทีนี้ก็ยังไม่ บ่ฮู้ว่าแต่ละตัวนี่มันสิปีละเทื่อหรือ 3 ปีสองตัว
ครับผม เพิ่งตอนมันออกลูกผมก็
บ่ได้นั่นพร้อมเนาะ บ่ได้อยู่ในหน้าที่นี้ปานใด
ใช่ ก็บ่ค่อยรู้นะว่ามันหลายตัวแหมครับ ก็บ่รู้ว่าลูกตัวนี้
เฮาบ่ได้คลุกคลีมันเลยจำมันบ่ได้
ครับ
มันก็สิคืองัวแล้ว บางตัวก็แม่ละปีละลูก บางตัวก็ 3 ปีสองลูกจังซั่นเนาะ
ครับ
ตัวใดมันสมบูรณ์เนี่ยมันก็ได้ปีละลูก
ครับผม
โยนเข้าไปก็กินไม่ได้ฮะ แต่สับให้ซะก่อนนะ ขนุนนี่ก็หนังหนา เหนียว เอาทางนี้ก็ได้ ทางโค้งนี่ก็ได้ มันฟันหญ้าทางนี้ส่วนมาก
ทางโค้งเสียว
บ่ ทางสันพุ้นละ ทางขวานั่นละฟันง่ายกว่า ฟัน ย่ำๆ หลายเทื่อเอามาขาด ทางโค้งนี่เหมาะเด้ ใส่กับหญ้าดีๆ เอิบ มันก็บ่อึดเลย จักกล้วยจักหมากมี่เนาะ <laughs> กล้วยจักหมากมี่มันสิกินอีหยังเนาะ หมากฮุ่งอีหยังล่ะ ยามหมากฮุ่งก็กินหมากฮุ่ง กินบ่ได้ หน่วยมัน คันเฮาบ่ฟันให้มันซะก่อน